บอกมาว่าเจ้านั้นอยู่ไหน ฉันไม่รู้ ไม่รู้งั้นก็ตายซะ ฮัลโหลหัวหน้าโปรดทราบด้วย ตอนนี้เราไม่พบใครเลย แต่เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ้านั้นหนีไปไหนแล้ว ผมขอกลับฐานทัพได้ไหม อะไรนะครับ ไม่ให้เหรอ น้อย เจ้ามันอยู่ไหนกันแน่เนาะ สบายจริง ไม่ใช่สิ สบายใจจริงๆ ได้ยิงคนเนี่ย นี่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  น่าเบื่อ ไปดีกว่า ต้องหนีไปต้องหนีไปต้องรีบหนี ฮะ ช่วยด้วย คุณช่วย โอเคเดี๋ยวผมขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้ครับ ดี โอ้ ปืนลั่นขอโทษด้วยนะ แต่ว่านายเป็นใครกันนะ อุ๊ยโทษทีปืนลั่น เอ้ยหยุดนะ ใครอะ อยู่เดี๋ยวนี้ฉันคือหุ่นยนต์ลอบสังหาร ฮะ อะไรนะอะไรนะคุณช่วยผมด้วยเถอะคือว่าผมหนีมาขอร้องนะ มาโอเคอะไรนะ เราควรจะช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะไม่ได้ฆ่าแบบนายอ่ะ ก็ได้ ลงไป เอาเฮ้ยไปลงไป ไปไงเราถุย จะได้เบิดจัดการเลยยอทู นี่เนี่ย ยอปัก โอ้ย เจ็บ แต่ยังไงเราก็ว้า ทำเพื่อฉันก็เหรอ เบิดตื่นขึ้นมาได้แล้วอ่ะนี่ทุกชีวิตให้ ขอบใจมากเพื่อน ฮ่าฮ่าเจ้าหุ่นนี่ตายแล้วสินะยัง ฉันยังไม่ตายแต่ว่าก่อนที่ฉันจะตายฉันขอเสกอาวุธของผู้นายให้กลับเป็นเหมือนเดิมอะไรอ่ะ ไปละวิว ฮะ อะไรอ่ะ เพื่อนเจ้าหมอนั่นหมายถึงอะไรอ่ะไม่รู้สิเขาน่าจะหมายถึงอาวุธของละ อาวุธฉันตอนถึงกลายเป็นแบบเนี้ย จากปืนโหดทำไมกลายเป็นแบบเนี้ย มีของฉันด้วยอ่ะ ช่วยด้วยอย่าลืมผมนะ เอ้ยนี่จะหนูตื่นขึ้นมาได้แล้วนะ ที่เป็นแบบนี้น่ะ เพราะว่าเขาน่ะ คือหุ่นยนต์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ เขาเปลี่ยนให้อาวุธของพวกคุณน่ะ กระจอกลง อ๋องั้นเหรอ โอเคทีนี้ก็หมดประโยชน์แล้ว เดี๋ยวทั้งหมด ขอลูกทางไปด้วยเถอะ มาโอเค อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอนี่ทำไมนายถึงชอบพาคนอื่นมาด้วยเนี่ยทำไมนายถึงใจดีด้วยอ่ะ ใช่ เพราะว่าฉันเป็นคนดี เพราะว่าฉันเป็นคนดีไงล่ะ เจนี่เขาอาจจะรู้วิธีทำให้อาวุธของเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะ งั้นเหรอ โอเค งั้นนายร่วมทางไปได้ เย้ แล้วนายมีประโยชน์อะไร ผมนั้นสามารถประดิษฐ์อาวุธได้ ประดิษฐ์ของทุกอย่างได้ หรืออัปเกรดให้อาวุธของคุณนั้นเก่งขึ้นมาได้ โอ้งั้นเหรอ งั้นดีเลย เอาละ ต่อไป ได้เวลาออกเดินทางแล้ว เพื่อน นี่เราเป็นตัว ฉันว่านายนี่แหละ เป็นตัวร้ายที่สุดเลย ทำไมถึงกินอย่างนั้นน่ะ อ้อเปล่าไม่มีอะไรเพื่อน ท่านครับ หุ่นยนต์หมายเลข1ทำภารกิจไม่สำเร็จครับ ไม่เป็นไร เรายังเหลือหุ่นยนต์ ที่ต้องไปตามล่า อยู่เพียบ แต่ไม่นานหรอก เดี๋ยวเขา ก็ สามารถ เอามาไม่สิ พวกเราแผนการของเราก็จะสำเร็จเอง ถ้าพยายามต่อไปเรื่อยๆ จะต้องสำเร็จแน่นอน ใช่เลยครับหัวหน้า ว่าแต่ว่า คนที่สามารถกำจัดหุ่นยนต์หมายเลขหนึ่งได้ ต้องเก่งแค่ไหนกันนะ หัวหน้าพูดถูกเลยครับเขาต้องเก่งแค่ไหนกันแน่นะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราก็รู้เองแหละ